ครับเรามาดู ตะวันฉายพระจันทร์ฉายครับ ทำร่างกายรอรายการครับ นี่นะครับ ซ้ายดารา กับฉายวิ่งชุด ดูนะครับ นี่ครับเจ้านนท์ ครับก็ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube พันเอกพันโท PK Channel นะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ โอ้ยสุดยอดครับ นี่ก็รอชก รายการวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ เริ่มทำร่างกายครับ ครับก็ ดูกันครับ ซ้อมยังไง ถึงเก่ง ซ้อมยังไงถึงเป็นยอดมวย โอ้โหอย่างนี้นี่เองครับ แบบนี้นี่เอง ดูครับตะวันฉายในหลังๆนี่โอ้โห หมัด ออกหมัดนี่คมแม่นนะครับตะวันฉายนี่ ครับมวยไทยไม่มีที่สิ้นสุดครับ พัฒนากันได้พัฒนากัน ตลอดเวลา นี่ครับ
ช้าแต่ชัวร์
ช้าแต่ชัวร์นะน้อง แบบนี้พี่ยอมแบบหนักแบกน้ำหนักนะ
ฮะ
แบบนี้พี่ยอมแบกน้ำหนักนะ
มา
ฮะ
พี่นะไม่บอก
นี่ครับ ฉายเป็นชุด พี่น้องสองตะวันครับโอ้โห ยอด อยากดูแบบว่า ได้ชกรายการเดียวกันครับคงยากแล้วครับทุกวันนี้ ครับยังไงก็ฝากแฟนคลับ FC นะครับ พันเอกพันโทครับ PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง YouTube พันเอกพันโท PK Channel นะครับ
โปโลเลยลูกเนี้ย โปโลมาซ้ายนะ
ฝากติดตามกันด้วยนะครับ โอ้ย อาจารย์ครับ โอ้ลูกเมื่อกี้นี่ ลูกครับอาจารย์ลูกเมื่อกี้นี่โอ้โหแบบ โอ้โห
ระวังนะหมัดโปโล ก้มเลย ชูก้าเลเลียวหนัดเก่งมากตรงนี้
นี่ครับ อาจารย์สุเทพนนครครับ ทำมวยดังๆมาทั้งนั้นครับ สากลอาชีพสากลสมัครเล่นนะครับอาจารย์นี่ผ่านอาจารย์มาหมดครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหหนักมาก โอ้โห โอ้โห โอ้โหนี่ขนาดเป้าแบบ โอ้โห อันนี้เขาเรียกลูกอะไรเอา upper ป่ะ
หมัดโปโล
หมัดโปโลครับอาจารย์โอ้โหหมัด
ชูก้าเลเลียวนาดอ่ะเก่งเลย
โอ้โห ครับผม
สังเกตดูเวลาชูก้าเลเลียวนาดเวลาต่อยกับใครมันจะต้องใช้ตัวนี้นะ
ครับ
แต่เมื่อก่อนผมต่อยเป็นเลยแต่เวลาผมรวมๆอ่ะ
เนี่ยหมัดโปโล
ครับ
ไกลก็ได้
แรงด้วยหนักด้วย
แรงหนักด้วยครับโอ้โหดู
นี่ขนาดที่ผมใส่เจ้าตัวนี้ยัง
ใช่ครับผมดูยังแบบโอ้โหสะเทือนทั้งตัวอาจารย์นะครับ
เยี่ยวเป็นเลือด
<laughs> ครับโอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับเรามาดูเจ้านนท์ต่อนะครับ เจนฉายนะครับ โอ้โห หมัดปืนกลครับ โอ้โห สุดยอดครับ เนี่ยมาดูเจ้ากันต่อนะครับตะวันฉาย นี่นะ
ดัง
เอ้าอันนี้
เสียงดังอย่างเดียวเลยอ่ะ
ใครครับเนี่ย
ดังอย่างเกี้ยอย่างเดียวเลยครับ
เอ้าแล้วนี่ใครครับ
ครับผม
แล้วนี่ใครครับ
เด็กใหม่ครับเด็กใหม่
เด็กใหม่ครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
ซ้ายอะไรครับ
ฮะ
ซ้ายอะไรครับเนี่ย
สายไฟลามทุ่งครับ
ซ้ายไฟลำทุ่งครับฝากติดตามด้วย
ก่อนนะเวลาพี่อยู่ในค่ายอ่ะทำอะไรกันมือส่งสอบเอง
ครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับช่อง YouTube พันเอกพันโท PK Channel นะครับโอ้โห สุดยอด